ฟกัสแบบนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครูค่ะ คุณรู้ไหมคะ1 เดือนมีเงินล้านเลย ก่อนที่ครูจะจับปึกร้านนี้อ่ะให้ฟรีอ่ะใครอยากดูพิมพ์มา ก่อนที่ครูจะจับปึกร้านนี้ครูเคยใช้ปึกร้านแบงก์กาโมมาก่อน ปึกร้านแบงก์กาโมค่ะ แล้วครูไปขอไอเนี่ยตัวทับแบงก์ของแบงก์อะค่ะ อันเนี้ยคือของจริงเห็นไหมมีตาเซ็นแบงก์นะฮะ เอามาติดค่ะ เป็นแบงก์กาโมหมดเลยเมื่อก่อนนะฮะ แล้วครูสั่งมันค่ะครูรู้สึกว่าเนี่ยคือเงินของฉัน ครูไม่รู้สึกเลยว่ามันคือของปลอมแต่ครูรู้สึกว่าเนี่ยเงินล้านหนึ่งน้ำหนักประมาณนี้ มีความสุขจังเลย ฉันรักเงินเงินรักฉัน ขอบคุณนะจ๊ะเงินจ๋าเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆฉันมีความสุขนะ รักเธอนะ ขอบคุณนะ ที่เธอนำพาธุรกิจของฉันไปโด่งดังมากมายทั่วโลกเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ขอบคุณนะจ๊ะเงินจ๋าไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเธอมาอยู่กับฉันเธอจะผลิดอกออกผลออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง เราจะร่วมสร้างความดีไปด้วยกันนะ ขอบคุณนะจ๊ะเงินที่รักของฉันพาปู่พาย่าพาตาพายายเข้ามาเยอะๆเลยนะ